สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน พบกับรายการเทคนิคขั้นเทพ โดยผมธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ในสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของรายการเทคนิคขั้นเทพ หรือว่าในตัวของภาพการวิเคราะห์นะครับทางเทคนิคเนี่ยนะครับผมขออนุญาตตัดภาพนะครับมาดูทิศทางตลาดกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวของ Set Index ก็ดีนะครับตัวของ Set ห้าสิบ ก็ดีเนี่ยมันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะครับ ของการอะไรของการทะลุแนวต้านสำคัญ หรือทดสอบแนวต้านสำคัญ ไม่ผ่าน อันนี้ถือเป็นความเสี่ยงแล้วก็เป็นจุดที่นักลงทุนเนี่ยต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ถ้าจำได้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเล่าภาพในตัวของอิทธิพลของดาวแต่ละดวงไปนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆก็ต้องเป็นภาพของเรือนชะตานะครับในแต่ละ เรือนนะครับสิบสองเรือนว่ามีความหมายอย่างไร แต่ขอตัดภาพมาเป็นในตัวของ Set Index ก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปก็จะเป็นการอัปเดตในตัวของดวงในเดือนกันยา แล้วก็ต่อเนื่องไปในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของโหราศาสตร์สากลเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ สำหรับในวันนี้ตัวของ Set Index นะครับถ้าเราดูภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็การถูก Take Profit ปรากฏว่าตัวของ Set Index นะครับมันมาทดสอบแนวต้านสำคัญที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถ้านักลงทุนยังจำกันได้หรือว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในฝั่งของมุมมองทางเทคนิค ที่เราเคยเล่าภาพว่าตัวของ Set Index มันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวแรงแล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยปรากฏว่ามันมาแล้วนะครับแล้วก็แนวต้านที่เราจะใช้เป็นจุด Take Profit ก็คือ เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ หรือ Simple Moving Average เป็นเส้นค่าเฉลี่ยแบบธรรมดาราบเรียบแล้วก็ง่ายที่สุดสำหรับ การวิเคราะห์ หากตัวของ Set Index ข้ามเส้นสองร้อยวันไปได้ มันก็จะเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในแนวโน้มขาขึ้นหรือสิ้นสุดแนวโน้มขาลง แต่ปัญหาก็คือในตอนนี้แล้วก็การถูก Take Profit ของตัว Set Index เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่อเนื่องมาต้นสัปดาห์นี้เนี่ยมันให้ภาพว่า แนวต้านสำคัญของเส้นสองร้อยวันที่เรากำลังทดสอบอยู่ณตอนนี้เนี่ย มันเป็นจุดที่ ต้องขายครับ อาจจะแบ่งขายทำกำไรเพื่อรอการทะลุแนวต้านสำคัญหรือขายแล้วลงไปรับคืนที่ด้านล่างสำหรับนักลงทุนที่มีมุมมองในเชิงบวก แนวต้านสำคัญที่นักลงทุนต้องพิจารณาสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือจะกลับเข้าไปสู้ต่ออ่าสำหรับตัวของตลาดในรอบนี้ก็คือเรามองภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัว Set Index ณตอนนี้เนี่ย มันมาถึงเป้าหมาย ที่เป็น ขนาดของการฟื้นตัว มันเป็นเป้าหมายของการฟื้นตัวใหญ่ของตัว Set Index ในแนวโน้มขาลง ผมกำลังบอกอะไร ผมกำลังจะบอกว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้เนี่ย นะครับจากโซนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แถวนี้เนี่ย ขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย สี่สิบ จุดตีกลมๆ ที่โซนนี้ ขนาดของการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือระยะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือจากโลไปหาไฮ นะครับจากจุดต่ำสุด ที่ลงไปขึ้นไปหาจุดสูงสุดของการปรับตัวเพิ่มขึ้น เรายังไม่รู้ครับว่ารอบนี้เนี่ยไฮอยู่ที่เท่าไหร่แต่เรารู้ว่าพอโดนขายเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือ มีอะไรเป็น แนวต้านไหมมีอะไรเป็นสัญญาณที่มันบอกเราหรือเปล่าปรากฏว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้แล้วก็การฟื้นตัวใหญ่ที่กำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ย ขนาดของการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคล้ายกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบ การปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบที่ผ่านมาก็คือการขึ้นในเดือนมีนาแล้วก็เป็นการขึ้นต่อเนื่องทั้งเดือน สิ่งที่เราจะเจอหลังจากฟื้นตัวใหญ่หรือขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญ มองภาพง่ายๆก่อนเลยครับ มีโอกาสปรับตัวลดลง ให้รูปนี้เลยครับ ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าถ้าเราดูการฟื้นตัวหรือว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นในอดีตเนี่ย สาม ที่ผ่านมา สองแล้วก็สาม หลังจากการดีดกลับใหญ่ของตัว Set Index มันตามมาด้วยอะไรครับมันตามมาด้วยการลงแรงลงแรงแล้วก็ลงแรง ดังนั้น ตัวของ Set Index ในรอบนี้ที่กำลังทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ย ต้องแบ่งขายครับ ในหุ้นรายตัวเราอาจจะเห็นเดลต้าบำรุงราษฎร์หรือว่าตัวของสผ.แต่ปัญหาคือถ้าภาพใหญ่ของตัว Set Index เนี่ยมันไปต่อไม่ไหว เราก็โฟกัสแค่หุ้นรายตัว ตัวไหนที่ไม่ดีหรือตัวไหนที่เป็นเทรนด์ที่ไปในทิศทางเดียวกับตลาด หรือเป็นในตัวของ sector ที่ไม่แข็งแรงเนี่ย ต้องขายหรือพร้อมที่จะขายออกไป เพราะถ้านักลงทุนไม่ได้ตั้งหลักหรือว่าไม่ได้มองถึงความเสี่ยงที่จะลงเลยเนี่ย ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือเราจะคิดว่าพอลงมาระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมี rebound และอาจจะขึ้นต่อก็ได้ อันนี้เป็นภาพที่ดี เป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่ตลาดให้แนวโน้มขาขึ้น แต่มันอาจจะไม่ใช่รูปนั้นก็ได้ เพราะร่องรอยในอดีต ร่องรอยในรอบที่ผ่านมา ร่องรอยที่เกิดขึ้นจริง มันบอกเราว่า เมื่อตัวของ Set Index ติดแนวต้านสำคัญ มันมักจะตามมาด้วยอะไรครับ การลงใหญ่ๆ การลงใหญ่ๆ เพราะฉะนั้น รอบนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ ลดพอร์ตดีที่สุดสำหรับตัวของ Set Index หรือภาพรวม ลดไซส์ลงครับ เหลือเพียงแค่เน้นการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวแล้วตั้ง stop loss เก็งกำไรแล้วตั้ง stop loss ดีที่สุดสำหรับตลาดในรอบนี้ อันนี้เป็นเงื่อนไขใหญ่แล้วก็เงื่อนไขสำคัญที่นักลงทุนต้องติดตามแล้วก็เป็นภาพของตัวตลาดที่เรากำลังประเมินอยู่ ซึ่งนักลงทุนสามารถอ่านในตัวของบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์ CGS-CIMB เนี่ยได้นะครับ ถ้าเป็นลูกค้า การปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัว Set Index ถ้าเรามองในแง่ของมิติที่เป็นเทรนด์แนวโน้มในรอบนี้นะครับ ผ่านไปละเราก็ไปดูในเรื่องของตัว Seasonal กันสักนิดหนึ่งว่าภาพของการฟื้นตัวหรือว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นใหญ่ๆเนี่ยมันมีอะไร บ้างที่เราต้องพิจารณา ถ้าเรา จำกันได้หรือนักลงทุนจำกันได้เนี่ยใน ครั้งก่อนนะครับที่เรามองว่าตัวของ Set Index ในเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของการปรับตัวเพิ่มขึ้น เราไปดูนิดหนึ่งว่าพีคของตัว Set Index ในเดือนสิงหาเนี่ยอยู่เมื่อไหร่ นะครับ พีคของรอบที่แล้วหรือปีที่แล้วที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย จุดสูงสุดของมันหรือจุดสูงสุดของตัว Set Index เนี่ยอยู่ต้นเดือนกันยา หมายความว่าอะไร หมายความว่าต่อให้ตัวของ Set Index เนี่ยทะลุ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ขึ้นมาได้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยตัวของ Set Index จะวิ่งขึ้นไปแล้วไม่ลงเลยจะไม่ปรับฐานเลย ดีที่สุดสำหรับการทะลุ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็คือการขึ้นมาชน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วลงต่อ แล้วก็อะไรครับ เป็นภาพของการไซด์เวย์ ถ้าเป็นในรูปนี้ โลกหรือตลาดหุ้นไทยจะเปิดกว้างมากขึ้น ผมอยากเห็นรูปนี้ครับ แต่เราก็ต้องผ่านอะไรครับ ผ่านการไซด์เวย์ในเดือนกันยาก่อน แล้วปัญหาคือกันยาตุลาพฤศจิกา มันเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ มันไม่ใช่เป็นลักษณะของการพักแล้วก็ขึ้นใหญ่ไปเลย มันยังไม่ใช่ แต่สิ่งที่เรากังวลก็คือ เฮ้ย ถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมาล่ะ ถ้าตัวของ Set Index ไม่ผ่านแนวต้านสำคัญแล้วลงล่ะ เราจะรอซื้อถ้าเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่ครับ เมื่อทะลุแนวโน้มขาลง แบบนี้สวยกว่า แบบนี้เซฟกว่า เพราะอย่างน้อยอะไรครับ เราก็ต้องเห็น New High หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แล้วเรามีจุดในการ stop loss ที่ง่ายขึ้น เพราะถ้าเราเห็นโลหรือจุดต่ำของรอบนี้เนี่ย เราก็ทำอะไรครับ ตี up trend ไปประกบ แล้วก็ให้ใช้การหลุดเทรนตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นจุด stop loss อีกชั้นหนึ่ง เพราะเราไม่รู้ว่าพอดีดกลับไปแล้วเนี่ย อิทธิพลหรือภาพของการลงในรอบที่ผ่านมาหรือว่าไซเคิลที่ยังไม่จบในแง่ของการซิกแซกลงเนี่ย มันผ่านหรือยัง เราก็ต้องกำหนดจุด stop loss แม้ว่าอะไรครับ แม้ว่าเราจะซื้อเมื่อทะลุด่านสำคัญ หรือชนแล้วไม่ผ่านเนี่ย เราก็ต้องมองภาพหลังจากนี้ว่ากำหนดอะไรเป็นจุด stop loss กำหนดแนวรับสำคัญตรงไหนเป็นจุดหนี ถ้าสิ่งที่คิดไว้สิ่งที่วิเคราะห์ไว้มันไม่ใช่ มันไม่มาอย่างที่มอง ดังนั้นในตัวของ Set Index เงื่อนไขที่สองนะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้น การลงเราไม่รู้โล เราไม่รู้จุดต่ำว่าจะอยู่ตรงไหน เรารอให้มันลงให้เสร็จก่อน เรารอให้เห็นภาพของการลงก่อน แล้วอะไรครับ รอให้มันทะลุด่านสำคัญ ฟ้าบขึ้นไป ทะลุแนวนี้ได้ อ่า เราก็ซื้อเมื่อเบรก ถูกไหมครับ ซื้อเมื่อทะลุ downtrend แล้วเป็นการซื้ออะไรครับ ซื้อเพื่อเก็งกำไร ซื้อเพื่อคาดหวังในเรื่องของการขึ้นไปโดยมีขนาดของการขึ้นเนี่ย จากระยะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ไปหาพีคที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แล้วก็โลตรงนี้อยู่ตรงไหนเราไม่รู้ แต่รู้ว่าถ้าขึ้นเนี่ย นับจากนี้ไปก็อีก หนึ่งร้อย จุด ถ้าลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วขึ้นต่อ เป้าในการ take profit เราก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นเป้า อันนี้คือจะซื้อเมื่อ break downtrend แล้วเราต้องเห็นโลก่อน พอฟื้นทะลุแนวต้านสำคัญค่อยซื้อ แล้วก็ถือรันไป กำหนดจุดหนีก็คือถ้าตัวของ Set Index หลุด Up Trend ชุดนี้แล้วย้อนกลับลงไปข้างล่าง สิ่งที่เราจะเจอหลังจากนี้อีก ถ้าตลาดเลือกซิกแซก ถ้าเลือกซิกแซกแบบนี้โอเค เพราะเรากังวลว่า โอ้โห ถ้าลงแรงระดับนี้ขึ้นมาอีกเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยรอดยาก ถ้าเป็นในรูปแบบเนี้ย หนึ่ง สอง แล้วก็อาจจะมี ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสามด้วย สามครั้งมันบอกเราว่า โอ้โห ขนาดของการลงมันยิ่งใหญ่ ขนาดของการลงมันรุนแรง ขนาดของการลงมันเกินจะรับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นซิกแซกออกข้างๆ แบบนี้ดูดีครับ เพราะอย่างน้อยเราจะเห็นการปรับที่มี เอ่อ เรียกว่าความแข็งแกร่งเพื่อรอการขึ้น แล้วเราทำอะไรครับ เรารอให้มันเซ็ตตัวให้เสร็จ เรารอให้มันทำภาพให้เราเห็นก่อน ค่อยกลับเข้าไปซื้อหรือค่อยกลับเข้าไปสู้ด้วย มีสองเงื่อนไข แล้วก็เงื่อนไขที่สอง ถ้าลงแล้วไม่ลึก ถ้าลงแล้วไซด์เวย์เป็นรูปนี้ อันนี้ดี แต่ว่าก็ใช้เวลาอยู่ดี ใช้เวลาอย่างต่ำ สองเดือนในแง่ของการพักฐาน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันก็เคยบอกเราแล้วว่า โอ้ พอแรงเสร็จก็ไซด์เวย์ ปัญหาคืออยากเห็นการไซด์เวย์เพื่อขึ้นมากกว่า อยากเห็นการไซด์เวย์เพื่อขึ้นมากกว่า ไอ้รูปนี้ดี แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย โอ้โห อันนี้แบบรอเลยครับ รอให้ภาพมันเคลียร์ รอให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น อันนี้คือตัวของ Set Index หันไปดูฝั่งตัวของ Set ห้าสิบ กันหน่อย Set ห้าสิบ ก็เป็นลักษณะของการกลับขึ้นมาทะลุเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน แต่รูปแบบของการฟื้นแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมคิดว่ามันยังอยู่ใน downtrend แล้วก็ยังไม่เบรกแนวต้านสำคัญ คือตรงนี้มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆ แล้วอะไรครับ ถ้าไปได้ก็อาจจะชน หนึ่งพัน ระดับประมาณสัก หนึ่งพัน แล้วก็ลง ไอ้อย่างนี้ยังโอเค เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นการ break downtrend แต่ถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมาแล้ววันพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ที่นักลงทุนกำลังดูอยู่ ถ้าเยอะเริ่มย้อนกลับลงไปหรือว่าต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ระดับ ผมขอเล็งนิดหนึ่งนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันของ เซ็ต ห้าสิบ อยู่ที่ เก้ แปดสาม ถ้าวันพรุ่งนี้ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ต่ำกว่า เก้าแปดสาม หรือหลุด เก้าแปดศูนย์ แสดงว่าแย่แล้วครับ แสดงว่าแย่แล้วครับ เพราะว่า downtrend มันกลับมาแข็งแรง แล้วก็ยืนเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันไม่ผ่าน สิ่งที่จะตามมาก็คือการลงแรงของ เซ็ต ห้าสิบ จะตามมาอีกชั้นหนึ่ง เราดูแค่ เซ็ต Index อาจจะไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าย้ำได้ขนาดนี้ ไม่น่าจะ เอ่อ ยืนยันในเรื่องของการลง แต่พอเราไปดูในฝั่งของตัวดาวโจนส์ครับ ชนเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันแล้วไม่ผ่าน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่จะตามมาคืออะไร สิ่งที่จะตามมาเราสามารถตี downtrend เนี่ยดักเอาไว้เลยครับ แล้วมันชัดมากว่า โอ้โห ภาพของการลงของตัวดาวโจนส์เนี่ย อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยของการลงเนี่ย ถ้าเราดูรอบของมันนะครับ ดูรอบของมัน สามหมื่น กลมๆ ก็ไม่แน่ เรายังไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร เรายังไม่รู้ว่าสตอรี่อะไรจะตามมา แต่รู้ว่ามันมีความเสี่ยงที่กำลังรออยู่ สัญญาณเตือนมันเตือนเราแล้ว สัญญาณเตือนตรงนี้จะหายไปถ้าตัวของดาวโจนส์สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน หรือ break downtrend ได้ ไอ้แบบนี้ดี แล้วเราก็จะอะไรครับ เซ็ต Index ก็จะไปตาม แต่ถ้าดาวโจนส์หักหัวลงมาแบบนี้ นักลงทุนอย่าคาดหวังหรืออย่าให้มุมมองที่ดีสำหรับตัวของ เซ็ต Index เลยครับ ถ้าตัวของดาวโจนส์ขึ้นแล้วไม่ผ่าน ในตัวของดาวโจนส์ขึ้นแล้วไม่ผ่าน ตัวของ เซ็ต Index ที่เป็นสีแดงเนี่ย อย่าเพิ่งคาดหวังว่ามันจะทะลุขึ้นไปได้แข็งแรงเมื่อเทียบกับดาวโจนส์ เพราะนั้นถ้าตัวของต่างประเทศยังแย่อยู่ ตัวของดาวโจนส์ยังเป็นภาพในเชิงลบแบบนี้ ผมคิดว่าตัวของ เซ็ต Index เนี่ยสุดท้ายแล้วไปไม่ไหว สุดท้ายแล้วเดี๋ยววกกลับลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน เพราะนั้นภาพง่ายๆเลยสำหรับตอนนี้ก็คือ เซ็ต Index กับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ในสัปดาห์นี้เป็นจุดขายที่ดีมาก เต็มที่เลยทะลุขึ้นไปก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วรอย่อดีกว่าถ้าตลาดเลือกที่จะขึ้นในระยะยาว นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่กังวลอยู่ เพราะว่าดาวโจนส์ก็ลงใหญ่ นะครับ เซ็ต Index ก็ลงแรง ครับ มาดูในฝั่งของตลาดหุ้นทางเอเชียนิดหนึ่งนะครับ ฝั่งของตัว ห่างเสงนะครับ เดิมเนี่ยเราคิดว่าตัวของดัชนีหรือว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ย ถอยลึกรอบนี้มันไม่ควรทำโล นะมันไม่ควรทำโลเลย เราควรจะเห็นการดีดกลับหรือว่าการฟื้นเนี่ยของตัวดาว ห่างเสงเนี่ยในช่วงเดือนนี้ควรจะกลับขึ้นไป ถ้าแบบนี้ ดีครับ ถ้าแบบนี้มันจะหนุนให้ตัวของ Set Index เนี่ยมีโอกาสขึ้น แต่ปัญหาคือ ดาวโจนส์ยังไปไม่ไหวเลย ห่างเสงจะเอาอะไรมาขึ้น อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องมองเฉพาะตัวหรือต้องติดตามว่า เอ๊ะ ถ้าจะไปได้จริงๆเนี่ย จีนจะมีอะไรมาสู้ไหม อ่า นะครับ ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ เทรนด์ใหญ่ของตัวตลาดหุ้นจีนก็ดูการฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดนะครับว่า เอ๊ะ จะเป็น โครงสร้างลงต่อหรือว่าไปขนาดไหน อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังมองอยู่ก็คือ ตลาดหุ้นจีนก็ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วัน อย่างน้อยอาจจะเป็นซิกแซกแล้วก็ลงต่อก็ได้ แต่ว่าไอ้ดาวโจนส์เนี่ย โอ้โห มันลงใหญ่จริงๆ อ่ะ หันไปดู เอ็น ดี เอ็กซ์ ซี NASDAQ ตัวของตลาดหุ้นเทคโนโลยี อ่า NASDAQ นะครับ ปรากฏว่าภาพของการฟื้นก็โค้งลงมาแล้ว เราอาจจะตีเทรนตรงนี้เนี่ยนะครับ อัดเข้าไป แล้วรออะไรครับ รอมัน break downtrend ค่อยมองภาพที่ดี ค่อยมองภาพขาขึ้น เพราะถ้ามันไม่เบรกแบบนี้เนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือ ขาลง จะกลับมาแข็งแกร่งหรือเปล่า สำหรับตัวของ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อ่ะ เราไปดู ก็ชนเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน เพราะฉะนั้นหุ้นโลกต้องเรียนตรงๆว่าสัญญาณในตอนนี้ดูไม่ดีเลย โดยเฉพาะในฝั่งของอเมริกา ถ้าเป็นแบบนี้ รอดีกว่าครับ รอให้ เอส แอนด์ พี เบรกแนวต้านสำคัญ Set Index มันไปได้แน่ แต่ถ้าเป็นโค้งลงมาแบบนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อืม ลงใหญ่อยู่นะ อืม ลงใหญ่อยู่นะ อ่า เพราะนั้นเราก็อาจจะวางในตัวของดาวเทรนเนี่ย อัดเข้าไปตรงนี้ อันนี้คือรับแบบที่ลงแน่ๆ แล้วก็รับที่น่าสู้ก็จะอยู่โซนตรงนี้ นะครับ อันนี้ลงแน่ๆ สามพันแปดร้อย รับที่น่าสู้ก็คือ สามพันเจ็ดร้อย แต่ก็ต้องรอเวลารอ timing เพราะถ้าโค้งนี้ แย่โค้งนี้ไหลกลับลงมาเนี่ย อันนี้เรื่องใหญ่เลยสำหรับตัวของตลาดหุ้นในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นโดยสรุปสำหรับเทคนิคขั้นเทพในวันนี้แล้วก็ในสัปดาห์นี้ เซ็ต Index กับการทดสอบแนวต้านสำคัญหรือการฟื้นตัว เน้นขายครับ ได้เวลาขายแล้วครับ อาจจะไปต่ออีก สามสี่ วันหรือต้นสัปดาห์หน้า แต่อะไรครับ แต่ก็ต้องขาย เพราะไปต่อรอบนี้เนี่ย เป้าข้างบนก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ไอ้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วก็จะมีการปรับฐานใหญ่ ซึ่ง เรารอดีกว่าครับ ถ้าเป็นในรูปนี้เนี่ย อย่างน้อยสิ่งที่จะตามมาก็คือถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ไอ้การลงเนี่ยมันก็จะมีเป้าด้านล่างอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หรือลงไปปิดแก็ปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะเป็นรูปแบบของ Reverse Head and Shoulder แบบนี้ดีกว่าครับ แบบนี้สวยกว่าครับสำหรับตัวของ Set Index เพราะฉะนั้น ขายก่อน ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เน้นการถือเงิน หรือเหลือเพียงแค่หุ้นที่มันแข็งแรงหรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นใหญ่ๆ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยย้ำเลยครับว่าดูไม่ดีสำหรับรอบนี้ นักลงทุนสามารถติดตามรายการเทคนิคขั้นเทพ ได้ทุกวันพฤหัส นะครับ ทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ สี่โมง ก็จะนำเสนอในเรื่องของไอเดียการวิเคราะห์ทางเทคนิค เรื่องของดวง เรื่องของการใช้งานโปรแกรม แล้วก็ในเรื่องของการ เรียกว่า เครื่องมือทางเทคนิคที่น่าสนใจ ก็สามารถติดตามได้นะครับในเพจของบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB สำหรับวันนี้ มีเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ